ครับ สวัสดีครับนะวันนี้ก็มาพบกันอีกแล้วนะครับ วันนี้เราจะมารีวิว เครื่องชงกาแฟ Simplus นะครับ เป็นเครื่องกาแฟที่เหมาะอยู่กับในบ้านมากเลยครับ อีกอย่างหนึ่งนะ ใช้ได้ดีมากนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสาธิตให้ดูนะครับ นี่คือตัวเครื่องนะครับ ฝาเปิดนะครับ ชั้นนะครับ อันดับแรกนะครับ เราเปิดอย่างนี้นะครับ ฝาขึ้นมานะครับผม หมุนตรงนี้นะครับไปนะครับ วันนี้เราจะลองกาแฟของ บนทอฟฟี่ดูนะครับ เอ่อเป็นแบบ ชนิดคั่วบดนะครับ วิธีการทำนะครับก็ง่ายเลยครับ เราเนี่ยจะมีช้อนตวงให้นะครับ แล้วก็เอาช้อนตวงเนี่ยตักเข้ามานะครับ ก็ผมแนะนำให้ประมาณสัก เอ่อหนึ่งฝาถึงฝาครึ่งนะครับ ในหนึ่งช้อนหนึ่งฝาครึ่งในการใส่ลงไป การใส่ลงไปนะครับ นะครับอ่าเราลงไปอย่างนี้นะครับ ใส่ไปแล้ว นะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น้ำนะครับ เนี่ยลงไป อย่างนี้นะครับอ่า ปุ๊บใส่น้ำลงไป นะครับผม เมื่อใส่น้ำลงไปแล้วนะครับ เพื่อนๆก็ หันตรงนี้ขึ้นมานะครับ แล้วก็ปิดฝา โอเคทีนี้ผมจะ เอาแก้วเราก็เอาแก้วที่เราเตรียมไว้นะครับ มารอตรงนี้ นะครับอ่า เมื่อทุกอย่างเรียบร้อยแล้วเราเสียบปลั๊กแล้วนะครับปุ่มเนี่ยจะอยู่ที่ด้านซ้ายมือนะครับของตัวเครื่อง เพื่อนๆก็ กดสวิตช์ได้เลยนะครับ อ่า แล้วก็สวิตช์แล้ว ทีนี้เราดูการทำงานนะครับของเครื่อง ง่ายๆครับ เครื่องเล็กๆนะครับก็เหมาะกับเอ่อใช้ในบ้านนะครับ นอกจาก กาแฟเนี่ยชาก็ได้นะครับ นี่เป็นแบบละเอียดเอ่อบดละเอียดหรือ หลายอย่างนะครับที่บ้านนี่มีน้ำชาน้ำน้ำเก๊กฮวยนี่ก็ลองแล้วก็ใช้ได้ดีนะครับ ราคาไม่แพงนะครับลองดู อ่านะครับเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ ถ้าช่วงเช้าๆเพื่อนๆมีเวลาก่อนไปทำงานเนี่ย ผมว่าก็ เป็นได้บรรยากาศกาแฟหอมๆนะครับ แล้วก็กาแฟที่เราเห็นเนี่ย ราคาก็ไม่แพงนะครับ ในตามห้างหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไปเนี่ยก็มีขาย มีหลากหลายยี่ห้อหลากหลายราคานะครับ เริ่มแต่ ถ้าช่วงโปรบางทีไม่ถึงร้อยก็มี หรือจะเป็นก็ร้อยต้นๆนะครับ อย่าง บอนทอฟฟี่เนี่ยก็ไม่แพงนะครับ ลองไปดู นะครับ หรือยี่ห้อนี้ผมก็เพิ่งซื้อมา แต่ก็ว่าจะลองเหมือนกัน อ่า น้ำเริ่มหยดมาแล้วนะครับผม อืมครับ ก็ กลิ่นหอมมากเลยฮะ อยากให้แบบเพื่อนๆได้กลิ่นนะครับ ว่าหอมแค่ไหน นะครับ น้ำก็จะ สองหัวนะครับ อันนี้ ก็มีตัวกรองอยู่ข้างในเรียบร้อยนะครับ อืม ครับ การทำงานสะดวกสบายครับ ทำความสะอาดง่ายนะครับ ดึงตัวกรองไปล้าง แล้วก็ กระดาษทิชชู่เช็ด ถอดปลั๊กได้เลยนะครับ อ่า นะครับก็จะมีแรงอัดของน้ำไปฉีดนะครับ แล้วก็ แล้วกาแฟก็ไหล อันนี้ผมชอบแบบน้ำไม่เยอะนะครับ ก็ใส่น้ำนิดเดียวนะครับ ประมาณนี้นะครับ ของผม นี่นะครับ ก็เพื่อนๆสามารถทำ เครื่องชงกาแฟแบบบดราคาไม่แพงได้นะ ผมว่า ก็เป็น กลิ่นหอมฟุ้งไปทั้งบ้านเลยครับ ราคาไม่แพง เครื่องชงไม่แพง เหมือนเพื่อจะตัดสินใจซื้อเครื่องชงกาแฟแพงๆเนี่ย เราก็ลองมาเนี่ย เครื่องแบบนี้ผมว่า หลักร้อยเองนะครับ กาแฟก็อยู่ที่เราชอบได้เลย เดินช็อป ทำ อะไรเครียดๆเดินช็อปกาแฟก็สนุกอีกอย่างหนึ่งนะครับ มีหลากหลายมากเลย นะครับ ไม่ว่าจะเป็นฟู้ดแลนด์ ท็อปซุปเปอร์มาร์เก็ต หรือว่าบิ๊กซีโลตัสมีหมดครับ อ่า นะครับ อันนี้ผมไม่ได้ค่า โปรโมทสินค้าอะไรนะครับ แต่ก็เออซื้อลองมา เพื่อนแนะนำมา ผมก็เลยลองดู เอ้ย มันก็ ตอนแรกก็ตัดสินใจอยู่นะ มันจะใช้ได้ดีเหรอ ราคาไม่กี่บาท นะครับ แต่ลองศึกษาดูเนี่ย แล้วลองดู หลายๆที่มา เอ๊ะ ผมว่าก็น่าจะใช้ได้นะ ก่อนที่เราจะไปซื้อเครื่องแบบราคาแพงๆนะครับ ว่า เอ๊ะ มันจะถูกใจไหม เราลองเครื่องนี้ก่อนว่า เครื่องชงกาแฟอย่างเงี้ย เมล็ดกาแฟอย่างเงี้ย มันเหมาะกับตัวเราไหม นะครับ ซึ่งซึ่งโดยปกติที่บ้านผมก็ จะกินกาแฟ ก็มีทั้งแบบ เป็นเกล็ดอย่างเงี้ยครับเป็นเกล็ดก็มีนะครับ แต่วันนี้เราจะมาลองอันนี้โอเค นี่กาแฟเราได้ละ หอมกรุ่นมากเลยครับเพื่อนๆนะครับลองลองดูนะครับ ถ้าชอบก็กด ไลค์ กดติดตามนะครับหรือให้ของขวัญผมเลี้ยงกาแฟผมถ้าถูกใจได้เลยนะครับผม